โอ้เฮ็ดอีหยังเนี่ยแม่สิเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะมาหลายกระดอกกระเดือแท้มันเนี่ยมันแม่นอีหยังเนี่ยวัตถุดิบหยังมาหลายคักแท้
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
โอ้เบิ่งดูค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งเก็บเห็ดมาสามภูเขามื้อเนี่ยพี่น้อง
สามพระธาตุจ้า สามพระธาตุ
เห็ดรวมทุกชนิดเด้อค่ะเพราะแม่นว่ามีแต่เห็ดทานนี่น่ะเห็ดรวมเห็ดดินหน้าแร่เห็ดกอ
บ่มีแต่เห็ดข่าล่ะจ้ะ
บ่มีแต่เห็ดข่าค่ะเพราะว่าเสริมบ่เอาใส่เนาะค่ะ
บ่ใส่ เห็ดข่าบ่ใส่จ้ะ
มีเห็ดอย่างนี้ก็แม่เนาะเห็ดกอเห็ดเพิงเห็ดดินเห็ดนาแล
เห็ดดิน แม่น แม่น
มีหมดค่ะสามพระธาตุนี่เก็บ3 มือเด้อเนี่ยพี่น้องซะสิได้ปานนี้นะคะไปเก็บ3 รอบนะคะ วัตถุดิบหลักก็จะมีเห็ด
โอ้ถือว่าคันอันเฮ็ดหลายปานนี้นี่หลายอีหลีผู้นี้ค่อยหลายปานนี้เพราะว่าลวกแล้วมันสิยุบเด้
อันนี้คัน ลวกแล้วได้สนี่นะตีนมันบ่แม่อันนี้เห็ดลวกเลยเด้อค่ะแต่ว่าเป็นเห็ดไหมเลยเด้อบ่แม่นเห็ดฟิตเห็ดเก็บมาเมื่อวานนี่ล่ะ
แม่นแม่น แม่น แต่ว่าก็ลวกไว้จ้ะ
วัตถุดิบมีอีหยังแน่แม่เนี่ย
จ้าอันนั้นน่ะตะไคร้จ้า
ตะไคร้เนาะตะไคร้ตำละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า หอม
หอมแดงบ่ค่ะ
หอม ข้าวเบียร์ปั่น
อันนี้จะมาใส่เป็นตอนพร้อม
อันนี้ อัน นี้ใส่เป็นตอน
อันนี้เขาเบื่อเด้อค่ะเด้อ
อันนี้สัญลักษณ์เพิ่นแกงเห็ดเพิ่นสิใส่แบบนี้จ้ะ
แมน
แต่ว่าอันนั้นเฮาย้านบ่หอมเฮาเลยปั่นใส่น้ำ
พริกนี่เขาต้องใส่ซ้ำนี่เนาะมันเป็นแกงส่วนกลางนะคะ
จ้า จ้า
เพิ่นบอกว่าแกงหยังก็
อันนี้ก็ผักรวม
ซุปหน่อไม้บ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้เค็ม
แม่น
ผู้งามแต่น่ะผักอีหยัง
อันนี้ยอดบวบ
อ๋อบวบหอมแล้วก็ใส่หมดน้ำอย่านางเขาน่ะไปเบิ้งเนี่ยพี่น้องมึงดูขุ่นกระดอกกระเดือเอ้ยแกงเตาถ่านเด้อมื้อนี้เด้อ
ยอดบวบ คุณ จองอยู่ คนจองอยู่คน
มาตั้งเลยเฮา
เนาะ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาแกงเห็ดน้ำกันแล้วนะคะได้เบิ้งวัตถุดิบแล้วก็จะให้แม่ลงมือเลยเนาะ
จ้า จ้า
มื้อนี้ฝนก็ตกอยู่ค่ะแต่ว่าคิดว่าช่วงบ่ายช่วงเขาจะไปขายไปหยังสิกะคงเจ
เพิ่นบ่ตกแฮงบ่ได้ดอก
อันเอียนอยู่ดอกค่ะหรือว่าหยุดเนาะเอียน
ตกบ่
<laughs> ฝนเอียนก็คือฝนหยุดนะคะนั่นแหละพี่น้อง ไปแกงเลยได้ปะเนี่ยค่ะตั้งน้ำอย่าน้ำขุ่นๆเขาก่อน
จ้า
แกงเตาถ่านบ่แม่มือเนี่ย
จ้า
โอ้เริ่มปรุงแล้วค่ะ
ใส่เกลือกันจ้ะ
เริ่มจากหยังก็เนี่ยแม่
เกลือ
เกลือค่ะ1 ช้อนใหญ่ๆเลยนะคะ
เกลือ เต็มช้อนเลย
พลาดบ่ได้อีกคือเก่าค่ะน้ำปลาร้า
จ้า
นับเอาเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าสูตรแซ่บของสาวเสริม แม่ต้มเองเฮ็ดเองแกงใส่แกงใส่ส้มตำแซ่บหมดนะแม่เนาะ
จ้า
ขวดโคกหนึ่งเกือบหมดค่ะ
หมดจ้ะ
ผงชูรสค่ะแซ่บๆคนเลยตามด้วยเครื่องเลยไหมคะ
เครื่องมาใส่
อันนี้เครื่องคือตะไคร้ค่ะสวนหนึ่ง
ไข่จ้ะไข่จ้ะ <laughs> ตะไคร้สวนหนึ่งอีหลีดิ
อะไรอีกเนี่ยแม่
หอมแดงจ้า
หอมแดงจ้า
บ่ใส่เยอะ
หอมแดงเวลาแม่แกงเห็ดเราจะบ่ใส่หลายนะค่ะ
จ้ะใส่พอ
ใส่พอมีรสชาติ
บ่ให้
หอม
บ่ให้เบียร์ด้วยจ้ะ
ข้าวเบื่อค่ะเราจะปั่นเอา
ปั้นแห้งนะจ้ะอันนี้ปั้นแห้งเลยจ้ะ
ปั้นแห้งเอา ปั้นใหม่ๆเด้อพี่น้อง
ปั้นใหม่ๆ
ใส่ลงไปเลยค่ะ แม่แล้วมาคุณดี รัวรัวดี ใส่ไปจนขุ่นดีแม่นบ่แม่
ใส่หมดนั่น
หมดละเอาถ้วยหนึ่งค่ะ <laughs> พริกนิดหน่อยใช่ไหมคะ
จ้า
พูดอะบอกพริกค่ะ ตะไคร้เพื่อหอมค่ะ
นี่ทุบเอาเด้อจ้า
ทุบเอา ดูพี่น้อง
เห็ดมาใส่เลยจ้า
เห็ดมาเลยบ่แม่
จ้า ใส่เลย อ้าวเทเลย
เทเลยค่ะตำๆเลยค่ะ
ใส่ต่ำๆนะคะ
หนึ่งโอ้ ถาดแรกค่ะ
อีก
ถาดสองค่ะ สอนบ่พี่น้องก็เห็นอยู่ดอกเขาเสริมไปเก็บนะค่ะไม่ได้ขายเลยเด้ต้องเอามาไว้เพื่อไว้แกงนี่เลยเนี่ยค่ะ
อะไรคะ
ถาดสามมาอีกค่ะ ทั้งเมื่อเขาเก็บเห็ดมาก็หกกระตาเจ็ดกระตาเนาะ
เจ็ดกระตา
เจ็ดกระตาเด้เนี่ย
เจ็ดกระตาพุ่นละเนี่ยค่อยได้ซ้ำนี่
เพราะว่าบ่ได้กินอันกินนั่นบ่พอสามซ้ำ
แม่นทำบ่เก็ดกระตาก็บ่ได้รุ่นนี้ดอกเพราะว่าเห็ดนี่คันลวกออกมาได้ซ้ำนี้นี่โอ้ถือว่าเก็บหลายอย่าง
แมนโอ้ เห็ดลวกนะเนาะแม่เนาะถือว่าเห็ดหลายคักเบิ่งแต่เฮาล่างได้ล่ะจากกะละมังบุ
แม่น แม่น
พี่น้องเบิ่งซอยสะสมได้บ่น่ะ
โอ
ปวดทวนท้วนทวนอยู่ ใส่บวบเลยแบบนี้แม่ใส่บวบหอมเด้อค่ะ
ใส่บวบ จ้าใส่บวบก่อนจ้ะ
ตอนต่อไป
ใส่บวบก่อนจ้า
ใส่เลยค่ะ บวบกับแพงแพงเด้อพี่น้องที่มื้อนี้นะ
บวบแพง2 หน่วย 10 บาท
2 หน่วย 10 บาทหน่วยละ10 บาทหน่วยใหญ่นี่น่ะ เราก็บ่ได้ปลูกเนาะ โอ
ช่วงนี้เพิ่นมีทางขายบวบแล้ว
้ อันนี้แกงแบบบวบหอมเด้อพี่น้อง หลากหลายค่ะหลายสูตรคันผู้ลางคนเพิ่นเก่งเพิ่นก็บ่แม่นผู้ลางคนดอกเฮาก็คือกันเนาะ
จ้า จ้าคันแกงสูตรหนึ่งก็ใส่ผักติ้ว
แกงก็จะใส่ผักติ้วใส่หยังไปแต่ว่าสูตรนี้ก็หอมนัว
จ้า สูตรนี้ก็แกง นั่นเฮาแกง
บวบหอมสุกแม่นเฮาใส่อันผักรสเนาะแม่บัดนี้เนาะ
แม่น
โอ้ เต็มหม้อปูลูก
เป็นหม้อปู
เอาบัดนี้ค่ะพี่น้องสุกเรียบร้อย
จ้า
ใส่ผักลงไปเลยค่ะ
สุกแล้วจ้า
อ๋อ ก็สิหามาได้เนาะ
ก็สิหามาได้
เราเสริมกับอันหยังก็ดีใจมีเวลาแม่เก่งแบบหลายๆสิ เก่งหน่อยกับพ่อคนบ้านเขาบ้านไงค่ะ
โอเค
อ๋อ
สุกแล้วจ้า
หอมขับธง
หอมขับทง
ฝนจ้าหยุดเอาจ้า โอ
หอมขับทงจ้ะหอมขับทง
้
เอาปรุงให้แน่เด้อจ้า
โอ้ยพี่น้อง ไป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 ค่ะไปตักเลยบัดเนี่ยเฮา
แกงเห็ดยั่วๆจ้า
พูดนะ
แกงเห็ดยั่วๆจ้า
<laughs> มาเด้อบัดนี้พี่น้องมา อ๋อ ขนนี่พี่น้องเบิ่งนี่เด้อเบิ่งนะ
เอาคนให้แม่นะ
บุญใหญ่กับบ้าปาน
บุญใหญ่บุญโม หมอใหญ่หมอโม
หมู่บ้าน แกงกับบ้าปานนี่จักอันเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาผู้ใดได้ผู้ใดยังกันบ่มีดอกน้ำก็เลยเพื่อสิได้ต้อนได้หยังคบกันไปหมดอยู่อันนี้หนวดบักอือหนวดบักนั่นเด้อค่ะ
มืออันนั้น
มือบักอือ มือบักบวบ ความแซ่บกับยุหันล่ะพี่น้องค่ะ มาเริ่มเลยค่ะปะเนี่ยเงา อ่ะเงาเงาเงาแล้วล่ะเร็ว ถุงนึงเต็มๆไปเลยเห็นปะจุใจ แซ่บนัวไปเลย มัดละปุ่งหรือบ่ได้บ่ได้อิหยังล่ะพี่น้องเอามันห่อนคันแม่บ่ถนัดแม่นั่งตั้งแล้วเด้อ เพราะว่าเราตำแล้วสิปวดแขนหลายกว่านี่งาน
ช่วยอะไรคุณ
<laughs> ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนวดเอานวดนี่นวดนี่ตรงนี้มันปวดเนี่ยนวดเร็ว บ่ได้ให้กอดได้มันห่อนได้เนี่ย
<laughs> กอดกันได้ละห่อนไปดิ
เอามัดเอามัดเอา
ถุงใหญ่กระดอบแล้วเนาะ <laughs> ถุงใหญ่กระดอกกระเดือ ถ้าว่าพนันหยังก็ คุ้มเกินคุ้มผู้นี้เนาะแม่เนาะว่าบ่ ถ้าเฮ็ดสดน่ะยังได้ คือว่าไปแกงก็บ่ได้หลายเลย ที่เดียว นี่ล่างพร้อมแกงพร้อม เห็ดป่านี่คันแม่นขายอยู่บางหม่องเพิ่นก็คือสิขายประมาณ60ก็ขายได้ดิเนี่ยที่เหลือถ้าอยู่ทางอื่น นี่บ้านเฮาอยู่ตลาดก็ บ่มีผู้ใดไปเก่งขายดอกเห็ดบ่มี เห็ดสิกินยังหายากอยู่พี่น้อง แม้กระทั่งบ้านเซาเซินแท้ๆเห็นบ่ขายมื้อใดก็หมด
<laughs>
ของทะเล
ขายซุมื้อยังอันหมดซุมื้อนะ ของแถลง
บ่แม่นยามเพิ่นก็บ่ได้กินอีหลีเนาะ นี่เดือนหน้าไปนี่ก็บ่มีให้กินละ <laughs> หมดสิ้นเดือนนี่แหละเสริมบ้านนี่มื้ออื่นเฮาก็มื้อหื้อเนาะลองไปยามเบิ่ง คันใดก็ไปอยู่คันเอิ้นสิไปมื้อหื้อ ว่ามื้ออื่นสิไปวัดเด้อค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้ไปทำบุญค่ะ บุญข้าวสาก มื้ออื่น เนี่ย พี่น้องเวลาเฮาไปจังซี่กับเพิ่นกะ ขนาดบ่ได้ไปขายของเนาะหรือว่าบ่ มาขายหยังมื้อเนี่ยเหรอเด้ เพิ่นเห็นโลโก้เฮาเป็นสาวขายของแล้ว ก็โชคดีที่ว่าพี่น้องเพิ่นอยากซื้อน้ำร้อนซื้อหยังสินะ ถ้ามีหยังไปขายเพิ่นก็คอยอุดหนุนโลด อีหลีดิ แต่คุณภาพของเฮานำแน่น่ะเนาะ ถ้าน้องเฮ็ดบ่แซ่บน่ะเพิ่นก็ ปฏิเสธไปโลดก็ได้ มีแนวกินอยู่มื้อนี้หรือว่าอันนั้นอันนี้เพิ่นก็สิเว้าดอก ถ้าน้องเฮ็ดแซ่บเพิ่นก็ ตักก็ได้เบิ่งอีกเด้พี่น้องก็บ่แม่นว่าตักเอาตักเอาเลยบ่ล่ะ ตักก็ได้เบิ่งให้มันทั่วถึงอีกบักบวบเฮ็ดอีหยังก็มันได้สม่ำเสมอกันอีก ผู้ใดมักผักหลายก็เอาช่วงแรกๆ <laughs> ส
ได้พอเครื่องไปเหรอ
ในเครื่องทางโอ้แกงเบิ่งแกงหารูปพุ่นน่ะพี่น้อง แห้งเข้มข้นไปนาเด้อ <laughs> เข้มข้นไปนาหอมห่วยห่วย เฮ็ดแซ่บๆเนาะค่ะแกงแซ่บๆแกงหยังก็แกงให้มันแซ่บๆเพิ่นสิได้ติดใจบ่ลืม มันแบบ เพิ่นโทรมาซื้อเห็ดนำ <laughs> เห็ดบ่ได้ขายปีนี้น่ะพี่น้องแต่เอามาแกงขายเอา แกงขาย อาจจะฮอดมื้อเห็ดออกมื้อว่าเฮาสิได้ไปเนี่ยแน่กะบางมื้อก็ค้างานบางมื้อก็มีธุระไปจังซี่ล่ะ แล้วก็เห็ดปะนี้ไฟไหม้ป่าหลายเนาะปกติแบบถ้าจะรวมกันตั้งแต่ปุ่นน่ะบ้านลาดหอคำลงมาจนฮอดสังคมน่ะก็คือเป็นหลายแบบพันไร่เนาะหลายพันไร่ ที่ทางหาแต่บัดนี้ไฟไหม้หลายบัดนี้คนก็เลยไปท่อนกันอยู่ดอนไฟบ่ไหม้ ถ้าแม่นทุกปีก็แยกย้ายกันไปก็เฮ็ดกระจายกันอยู่ก็สิได้หลาย ปีนี้ เพิ่นก็ไปท่อนกันอยู่ บางทีไฟบ่ไหม้ก็ถือว่าได้ส่ำนี้เฮาก็ดีใจแล้วเนี่ย ยังหมานอยู่ ปานนั้นก็ยังเก็บบ่ไหวดอกล่ะ หาเห็ดก็บ่แม่นได้หลายเนาะส่วนเฮาสิหาพ้อดอกหนึ่ง
ก็สิยัง
แต่ว่าคันพ้อหมู่ก็โอเค พ้อหมู่ก็บึดเดียว พ้อหมู่ก็บึดเดียวได้ กระตาหนึ่งนี่ทุกปีนี่น้อยโพดพุ่นละคันไปภูไกลๆแน่นี่รุ่นได้เอาไม้ขานเนาะปีนั้น <laughs> โพดโผปีนั้นได้เอาไม้ขานนะ
ไม่หาบลงมาแล้ว
มื้อนี้เพิ่นไปเพิ่นก็หมานอยู่เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปภูสูงภูนั่นคนไปยากอยู่อีหลี ถ้าบ่ชินทางอีหลีก็บ่มีผู้ใดไปเนาะมันไกล
บ่รู้จักหลายเติบ
คันเราบ่ไปหลายๆคนเราก็บ่เป็นตาไปมันเปลี่ยว บ่แม่นว่าไปหม้องบ่มีคนเลยก็บ่ดีเด้พี่น้องก็ย้านอยู่เด้ ในป่าในเขาเนาะ ถ้าไปหม้องที่มันมีคนแหน่ แต่ว่าซุมื้อนี้ไกลปานใดเลิกปานใดพี่น้องเพิ่นก็ยังนั่น เข้าไปได้อยู่ดอกล่ะว่า เคิ่งทางเลยอีกเคิ่งหนึ่ง <laughs> ไปอยู่ฝนก็อยู่ยศตุกๆตกก็ตกมาโลดเอ้าสิพาเล่นฝนดอกมื้อนี้น่ะพี่น้องบ่ได้ย้านดอกของเฮามัดเรียบร้อยแล้วบ่มีแนวเปียกก็อยู่ในถุงแล้วเนาะ บ่มีหยังตกหำกะตกมาโลดสิพาเล่นฝน
โอ้ ตั้งใจตั้งนาน
ใกล้แล้วใกล้แล
อืม้
ว <laughs> ผู้ใดได้สุดๆนี่แฮ่งเข้มข้นเด้อเนี่ยเด้อ
ข้าวเบียร์เพิ่นก็อยู่
ข้าวเบื่อนอนอยู่ก้นนี่เข้มข้นดีนี่อ๋อแซ่บเป็นหยังบัดนี้ ไผมักผักติ้วเนาะแม่เนาะไปเด็ดมาใส่3ยอดนี่
แม่น แม่น
ตั้งแก๊สขึ้นบาทเดียวเนี่ย
ใส่ผักติ้ว
สมมวยรวยโลด
อืม
เป็นหยังเขาคือบ่ใส่เตี้ย แกงนัวมันเพิ่นมักหลาย ตั้งแต่แกงเห็ดหยังก็เฮาแกงไปขายน่ะ
เห็ดตีนตำ
เห็ดตีนตั้มอะน่ะ อ๋อผู้ลางคนเพิ่นมักหลายบัดน่ะเพิ่นมาบักบวบเนาะ เพิ่นมาบักบวบมันหอมมันบ่ล่ะมันนัวมันหวานบัดน่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้แกงใส่น้ำตาลเด้ แม่เราสิใส่น้ำตาลก็คือแกงเห็ดขมแค่นั้นหน่อยนึง
อืม
มันตัดกัน โอ้แม่มื้อหน้าเฮาแกงเห็ดขมให้แน่ๆ แกงเห็ดขมไปขายเนาะ มันสิเหี่ยวก่อน มื้อหน้าก่อน เหมือนแล้วธุระหมดทุกอย่างเสียงรถหยัง เขาสำล้อบ่ รถยนต์เพิ่นมาเอาใหม่
แกแล้ว
โอ้เหลือสามถุง
3ถุง ก็ครบ100แล้วเด้103 103เป็น105
อืม ก็
เอียง
เจ็บเส้น
อืม เขาเอียง
เรื่องก็กบเนี่ย
อืม
เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้น่ะแม้กระทั่งเขียนตัวหนังสือประมาณ3บรรทัดเด้อสิเขียนบ่ได้เด้พี่น้องซุมื้อนี้น่ะ มือจัง มือล็อกหมด <laughs> หลายเนี่ย แต่ว่าบ้านสาวเสริมกับซีเลยล่ะเวลาเห็นเนี่ยอยู่เนาะกินหลายปานนี้นะเนาะพี่น้องมันก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าจะเฮ็ดไปอีหยังเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะ ก็แล้วว่าความตั้งใจของเฮามันก็เป็นบุญเป็นกุศลนะไปนำอยู่เพราะว่าอย่างที่เฮาก็ตั้งใจฟังขีดต่อขีดตาไปเก็บเนาะ พี่น้องสิว่าเฮ็ดแต่แนวเก่านี่มันก็เป็นแนวเก่าที่หายากเด้ค่ะพี่น้อง
ก็จะได้ครับ
<chuckles>
เหมือนร้านขายกับข้าวนะสาวเสริมว่ามันก็บ่เปลี่ยนทุกมื้อดอกมันหลายยามก็เลยกดว่า <laughs> อีหยังซื่อๆแต่ว่าของสาวเสริมเนี่ยแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กแกงหยังอยู่เนี่ยก็คือ เบิ่งเฮ็ดแต่ละเทื่อพี่น้อง เพื่อสิหาวัตถุดิบได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฟังแบบว่าคือง่ายๆเนาะแต่ว่ามันบ่ได้ง่ายเลยเด้ค่ะ
ได้แข่งครับ
ค่ะมื้อนี้กะนี่ล่ะเด้อค่ะสาวเสริมก็เฮ็ดอาหารกับหม้อนึงใหญ่ๆแล้วก็ของหวานหม้อนึงใหญ่ๆเนาะค่ะกะ
จ้า
มื้อนี้กะขายหมดแล้วเด้อค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่เก๋เนาะค่ะพี่เก๋ศิริลักษณ์เนาะค่ะจากสหรัฐอเมริการัฐฟลอริดานะคะเพิ่นเหมาเป็นอีหยังก็ล่ะ เหมาทำบุญในเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะ29กันยายนเนาะพี่น้องเนาะ29กันยายนวันคล้ายวันเกิดของพี่เก๋ศิริลักษณ์เนาะค่ะจากรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาค่ะนะที่นี่สาวเสริมก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
วันเกิด จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะแล้วก็สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดเด้อค่ะพี่เก๋เนาะค่ะให้แม่อวยพรให้ในจักหน่อยนึง
จ้า จ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ จ้าให้มีเก๋อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีหาสิ่งใดก็มีแต่แนวได้มีแต่แนวดี หาเงินหาคำก็ให้มีแต่แนวได้เด้อสาธุ <laughs>
สาธุ สาธุค่ะ ขอบพระคุณไปยังพี่เกศิริลักษณ์อีกครั้งเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณแทนชาวบ้านไว้ถ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะบางทีน่ะพี่น้องเพิ่นก็รู้อยู่ดอกล่ะค่ะซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็รู้แล้วว่าเวลาสาวเสริมไปแจกอาหารจังซี้เพิ่นก็รู้แล้วว่า
จ้า
FC น่ะเหมาเนาะค่ะ FC เหมามาแจกก็จะเป็นพี่เด้อีกน่ะบ่แม่นว่าแค่อาหารเด้พี่
ของหวานอยู่
ของหวานอีกเนาะค่ะ
ของหวานอีกจ้า
ก็เท่ากับว่าแต่ละเทื่อสาวเสริมก็เฮ็ดให้ FC ในมูลค่าในจำนวนที่แบบว่าอาหาร100เนาะค่ะของหวาน100อาหาร100หรือว่าบางท่านเพิ่นก็เฮ็ด50ของหวาน100จังซี้ก็
จ้า
สามารถเลือกมาได้เนาะค่ะเจ้าเสริมก็คันว่างเด้อค่ะคันว่างหรือว่าพี่น้องบ่ได้ฟิกวันที่หยังซี้ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าฟิกวันที่ก็ถ้าสาวเสริมว่างสาวเสริมก็เฮ็ดให้เนาะค่ะก็บ่แม่นว่าว่างดอกแต่ว่าตั้งใจว่างนั่นล่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
กราบขอบพระคุณอีกครั้งเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจสาวเสริมพร้อมเนาะค่ะกับแม่
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า จ้า
แกงเห็ดแซ่บๆแจกชาวบ้านเฮาบัดเนี่ยค่ะ
<chuckles> เป็นเห็นลอยแขนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ